สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างตรงที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงวันที่สามอ่าสิบพฤศจิกายน สิบพฤศจิกายนไปวัน deadline ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะได้ราคาพิเศษครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์และอธิบายเชิง เชิงการอธิบายส่วนใหญ่นะครับ ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของผู้ช่วยเหลือ หรือในทางโหราศาสตร์เรียกว่าภพสุภะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูและลัคนาธนู จุดกำเนิดตนุราศีธนูอยู่ตรงทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีธนูอยู่ตรงนี้ ทั้งสองรูปแบบ ทีนี้มาดูที่ตั้งของภพสุภะกันก่อนนะครับ ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับ ให้นับจากราศีเกิดหรือลัคนากำเนิดตรงเนี้ยธนูเนี่ยนับไปเก้าช่องหรือเก้าราศีนั่นเองครับ ก็จะรู้ที่ตั้งของภพสุภะเนาะหนึ่งนับตัวเองด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เป็นภพสุภะราศีสิงห์นะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนเป็นอาทิตย์หรือเรียกว่า ดาวเกษตรนั่นเองนะครับ เป็นดาวอาทิตย์เนาะ คือตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นภพสุภะของดวงโลก ดังนั้นเนี่ยคนธนูเนี่ยเกิดมาก็จะโชคดีนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นภพสุภะได้รับความอิทธิพลของดวงเมืองกับดวงโลกมาพร้อมความสำเร็จหรือลักษณะของความที่แบบ แต่มันก็เป็นเจ้าหลักเจ้าการนะครับ เออเป็นคนมีหลักการมีเหตุผล แต่ก็เจ้าหลักเจ้าการมากเกินไปด้วยเหมือนกัน คือหมายถึงว่ามันแล้วแต่คนไง ถ้าพฤหัสเด่นมันก็จะยิ่ง เจ้าหลักเจ้าการมากจนเกินไป แต่ถ้าเปิดพฤหัสบดีไม่เด่นมากกลางๆ ก็ถือว่าดีกำลังกำลังพอดีพอดีเหมือนคนทั่วไปนี่นะครับ ไม่งั้นมันดูเยอะเกินไปหน่อย เพราะว่าธนูเนี่ยมีกฎมีเกณฑ์มีกรอบมีระเบียบ นอกจากจะตีกรอบให้ตัวเองแล้วยังไปตีกรอบให้ชาวบ้านด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็เลยต้อง พึงระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วย เพราะมันคือจุดอ่อนที่เราเนี่ย เป็นพฤติกรรมในการเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนอื่นเนี่ยมันก็จะได้ไปถูกทิศถูกทางถูกที่นะครับ ไม่ใช่ว่า เอ่อเราไปตีกรอบเขามากเกินไป หรือเราไปอ้างกฎอ้างเกณฑ์มากจนเกินไปนะครับ มันก็ทำให้คนอื่นเบื่อนะครับ แล้วก็เอื่อมได้ก็ต้องระมัดระวังตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าเราอ่ะเป็นคนอยู่ในกรอบได้ไง แต่คนอื่นเขาอาจจะไม่เป็นคนอยู่ในกรอบกัน เขาก็อาจจะรู้สึกอึดอัดอ่าพออยู่ใกล้ตัวเราแล้วรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ทีนี้ ภพสุภะเนี่ยนะครับเป็นราศีสิงห์ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเรียกว่าการตรีโกณธาตุเขาตรีโกณคือห้านับห้าแก่กันจะเป็นตรีโกณแต่มันจะมีตรีโกณหน้ากับตรีโกณหลังตรีโกณหลังเนี่ยมันจะเป็นภพสุภะแต่ตรีโกณหน้าจะเป็นภพปุตตะเรียกว่าสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมตั้งพอดีสามเหลี่ยมตั้งนะครับเป็นธาตุไฟพอดีเพราะว่าสัญลักษณ์จั่วหรือสามเหลี่ยมเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะตีเป็นธาตุไฟนะครับสัญลักษณ์คือธาตุไฟ ก็เห็นได้จากวัดวาอารามทรงบ้านทรงไทยอะไรแบบนี้ครับหรือแม้กระทั่งศาลพระภูมิเนี่ยครับก็จะเป็นธาตุไฟทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจั่วๆแหลมๆแม้กระทั่งทัชมาฮาลหรืออินเดียเนี่ยส่วนมากจะเป็น พีระมิดอย่างเงี้ยครับจะเป็นลักษณะของเป็นธาตุไฟทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมตั้งขึ้นอย่างเงี้ยนะ คือมันหมายถึงเป็นเปลวไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเป็นลักษณะนั้นตีความเป็นอย่างนั้นได้นะครับโอเคทีนี้ ธาตุไฟตัวนี้มันเป็นการเกื้อกูลกันหรือเรียกว่าผู้ช่วยเหลือแบบเกื้อกูลกันมันจะไม่ทำลายกันสามราศีนี้จะไม่ทำลายกันไม่ได้หมายถึงคนนะครับแต่หมายถึง ราศีและดวงดาวจะไม่ทำลายเรานะครับไม่ได้บอกว่า เอ่อ คนจะ คือคือละเราเราเราไม่ ละเอียด ลงรายละเอียดดีเทลขนาดว่าจะต้องเป็นคนเกิดราศีนี้ราศีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่านั่นมันเป็นแค่ลูกเล่นของคนที่เป็นหมอดูเอามาใช้เพิ่มเติมเพื่อให้คนสังเกตง่ายๆเพราะบางคนมันสังเกตยากไงจะเอาวันปีเดือนปีเกิดเขาไม่รู้จะเอามายังไงแล้วมันก็ไม่ควรไม่ควรด้วยนะไม่ถูกหลักในการที่จะเอาบุคคลที่สามเนี่ยมาดูดวงชะตาซึ่งโบราณอาจารย์เขาห้ามเพราะมันเป็นจรรยาบรรณ ห้ามไปดูดวงบุคคลที่สามยกเว้นเขาเป็นแม่ลูกกันเป็น พ่อลูกกันอะไรแบบนี้ได้นะครับมันก็ถือว่าเราดูเพื่อ ห่วงใยอะไรเงี้ยนะครับหรือสามีภรรยาอันนี้ดูได้แต่ไม่ใช่ว่าไปดูใครก็ไม่รู้นะครับมันมันไม่เหมาะสมนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการที่แบบเป็นเครื่องมือทำลายคนอื่นบุคคลที่สามเนี่ยเพราะว่าบุคคลที่สองอาจจะเจตนาไม่ดีทำให้เกิด ผลไปถึงบุคคลที่สามได้มันก็จะเป็นกงกรรมกงเกวียนนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องหลีกเลี่ยงในการดูบุคคลที่สามนั่นเองผมก็จะบอกเสมอลูกค้าเนี่ยชอบให้แบบ มาดูแฟนเขาอย่างเงี้ย ไม่ได้นะครับบอกไว้ก่อน ดูได้เฉพาะเรากับคู่แต่ห้ามดูแฟนของหมายถึงว่า เอ่อ เขาเรียกว่ากิ๊กกักอะไรเงี้ยเราจะไม่ดูให้นะครับเพราะว่ามันมันไม่คือเจ้าตัวต้องมานั่งอยู่ด้วยถึงจะดูได้นะครับไม่งั้นก็จะไม่ดูให้นะครับประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ภพสุภะเนี่ยมันเป็นภพอะไรบ้างมันมันมีเยอะมากความหมายของภพสุภะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจนะครับอันดับแรกสุภะเนี่ยถ้าแปลตามตัวมันแปลว่าดีงามนะครับอย่างเช่นสุภ สุภมงคล สุภลาลัย สุภ ชัยนะครับอ่าอะไรเงี้ยตามชื่อบางคนก็ชื่อสุภชัยเนาะอะไรเงี้ยนั่นแหละคำว่าสุภะเนี่ยแปลว่าดีงามแปลว่า ความสวยงามอะไรประมาณเนี้ยครับคืออะไรที่ดีงามในชีวิตอะไรที่สวยงามในชีวิต เป็นโมเมนต์ดีๆเนี่ยก็คือภพสุภะทั้งหมดนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆตีความเป็นภพสุภะแต่มันจะแยกคนละแบบกันนะกับอีกแบบหนึ่ง ไอ้แบบนี้เรียกว่าภพปุตตะเหมือนกันมันเป็นภพคล้ายๆกันมากเลยแต่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าปุตตะมันคือเล็กๆเรื่อยๆใหม่ๆแล้วก็สิ่งที่มันหมายถึงความพึงใจเขาพึงใจหมายความว่าอย่างเช่นเราเป็นผู้ชายเราชอบผู้หญิงคนนึงแอบชอบผู้หญิงคนนึงอ่ะเนี่ยปุตตะ นะครับคือมีความชอบ อะไรก็ได้ที่ชอบแต่ไม่ได้รักนะครับชอบ แต่ถ้าเผื่อรู้สึก แบบว่าชอบเสร็จปุ๊บได้ได้อยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่ารู้สึกดีจังเลยรู้สึกรักเขาขึ้นมาอ่ะก็จะเป็นภพสุภะคือมันหมายถึงความสุขที่ได้จาก ความชอบคือชอบมันคือฉาบฉวยแต่ว่าสุภะมันคือความสุขที่ยั่งยืนหมายความว่าอ่าอย่างแต่งงานเป็นสามีภรรยารักกันอันเนี้ยมันมันเป็นสุภะนะครับแต่ถ้าเผื่อชอบแค่เป็นแฟนเนี่ยมันยังไม่แน่นอนอนาคตยังไม่แน่นอนเนี่ยมันก็ยังเป็นปุตตะอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยมันต้องแยกกันแต่ว่าคู่ครองก็จะต้องไปดูที่ภพปัตตนิด้วยที่เป็นเพศตรงข้ามเนาะยกเว้น แอล จี บี ที นะครับ แอล จี บี ที ก็อาจจะดูตรงปัตตนิได้เหมือนกัน แต่หมายถึงว่าอันนี้คือสำหรับเพศตรงข้ามเลยนะครับก็คือชายหญิงเนี่ยนั่นแหละประมาณนั้น อ่าทีนี้ ภพสุภะเนี่ยยังหมายถึงคนได้ด้วยคนเนี่ยหมายถึง ผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุน ผู้ที่เป็น หัวหน้าเจ้านายนะครับและรวมถึงลูกค้านะครับถ้าสำหรับผมนะ ผู้ช่วยเหลือก็จะเป็นลูกค้านะครับเขาลูกค้านี้หมายถึงผู้มาดูดวงส่วนตัวนะครับไม่ได้หมายถึงมาดูดูตรงนี้นะตรงนี้ไม่ได้หมายถึงเป็นลูกค้าผมนะเพราะว่าอันนี้มันหมายถึงคนชอบเนี่ยเป็นปุตตะ คนที่กำลังดูคลิปอยู่แล้วไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวเนี่ยเขาเรียกว่าปุตตะของผมนะอ่าตัวผมเองนะพวกคุณคือปุตตะของผมแต่คนที่มาดูดวงส่วนตัวนะครับนั่นคือภพสุภะ ของผมเพราะว่าคือผู้ที่ช่วยเหลือหยิบยื่น เงินทองให้ผมเนี่ยพวกนี้คือภพสุภะคือผู้ช่วยเหลือจริงๆแต่ปุตตะคือความชอบหมายถึงว่าพวกคุณน่ะแค่ชอบชอบในการพยากรณ์แต่ไม่ได้ดูลึกซึ้งหรือแบบมีผลได้เสียอะไรจากตัวผมเออแบบว่าแนะนำโดยเฉพาะเลยนะอะไรเงี้ยอันนั้นคือภพสุภะแหละนะครับมันหมายถึงการ ปรับการใช้ชีวิตด้วยเพราะสุภะมันหมายถึงการใช้ชีวิตก็หมายความว่าเขาต้องคุยเรื่องส่วนตัวแต่ปุตตะเนี่ยคือโดยรวมไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัวกับใครผมกำลังพูดอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้พูดเรื่องส่วนตัวกับใครดังนั้นเนี่ยมันเป็นแค่ปุตตะนะครับพูดแล้วคุณชอบแบบเออมันได้วิชาดีมันมีการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยปุตตะก็แปลว่าการเรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับดังนั้นจึงจัดเข้าหมวดของภพปุตตะมากกว่านะครับส่วนภพสุภาจะเป็นพวกที่มาดูดวงส่วนตัวนะครับ เนี่ยแยกอย่างเงี้ยเข้าใจไหมไม่เหมือนกันนะเออ ทีนี้ ภพสุภะ มันหมายถึงหัวหน้าเจ้านายก็คือผู้ที่ช่วยเหลือเราได้ คือเขามีวุฒิภาวะอาบน้ำร้อนมาก่อนใดๆก็ว่าไปหรือมีตำแหน่งสูงกว่าเราอะก็คือภพสุภะทั้งหมดนะครับ พ่อแม่ในบ้านอะไรเงี้ยก็หมายถึงพ่อแม่เราเนี่ยแหละผู้ใหญ่ในบ้านเออรวมถึงผู้ใหญ่ในบ้านด้วยก็เป็นภพสุภะได้เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ความสุขความเจริญความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณนี้ครับก็คือภพสุภะทั้งหมดเนาะอะไรที่ดีในชีวิตของเราจัดอยู่ในหมวดภพสุภะแต่ถ้าอะไรที่ถูกใจจะเรียกว่าปุตตะคืออยากได้แล้วได้มาก็คือปุตตะนะครับ มันคนละเรื่องกันเนาะอ่ะแยกกันให้ออกแบบนี้เราต้องตีความไม่ถูกเพราะไม่งั้นเราจะใช้ดาวผิดครับเข้าใจยังทำไมผมต้องแยกให้ฟังเพราะว่าคุณจะใช้ดาวผิดดวงกันอย่างเช่นเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเขา จะใช่หรือเปล่ามาดูในดวงชะตาอ่ะบางคนไปดูภพสุภะเนี้ยจะผิดเลยนะต้องดูที่ภพปุตตะนะครับว่าสิ่งที่เราปรารถนาแล้วจะสมหวังหรือไม่ดูที่ภพปุตตะนะก็คือดาวอังคารแต่ถ้าเรา แบบ เออ อ่าเรากำลังจะแต่งงานอย่างเงี้ยให้ดูภพสุภะเข้าใจไหมครับมันดูคนละที่กันนะเออดูปัตตนิดูสุภะด้วยดูผสมกันเพราะว่าสุภะมันคือการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับดังนั้นต้องดูที่ภพสุภะด้วยดูที่ปัตตนิด้วยนะครับประมาณนี้ โอเคต่อไป เรามาดูที่ ภพสุภะเนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้ครับว่าจริงๆเราเคยอธิบายไปแล้วนะประมาณรอบสองรอบรอบนี้น่าจะรอบที่สามได้แล้วมั้งนะครับผมก็เลยไม่อยากพูดอันซ้ำอันเดิมอ่ะพูดง่ายๆเพราะว่าคนบางคนเคยดูไปแล้วนะครับก็ไม่อยากจะดูซ้ำมากแบบถ้าพูดเรื่องเก่าก็ไม่อยากดูไงอะไรเงี้ยก็เลยอยากพูดเรื่องใหม่ๆให้ได้ดูอัปเดตกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับทีนี้ภพสุภะอย่างนี้ครับเอาเกริ่นนิดนึงเนาะเพราะว่าเราเคยพูดไปแล้วแหละเรื่องนี้ก็คือสุภาพผมเคยพูดว่าสุภาพคือผู้ที่อยู่เหนือเราดังนั้นเขาจะดึงเราขึ้นส่วนปุตตะเนี่ยคืออยู่ต่ำกว่าเราก็หมายถึงยศเนี่ยน้อยกว่าเราเราแบบตำแหน่งสูงกว่าเขาอะเราเป็นหัวหน้าเขาแต่เราก็มีหัวหน้าอีกทีหนึ่ง เขาก็จะเป็นคนดึงเราขึ้นหัวหน้าเราเนี่ยแต่ถ้าลูกน้องเราก็จะเป็นคนดันเราขึ้นการไม่มีขาหนึ่งจะทำให้เราเหนื่อยมากๆโดยเฉพาะเราเองจะต้องออกแรงมากกว่าปกติถ้าไม่มีคนดันเราก็จะต้องออกแรงมากกว่าปกติไม่มีคนดึงอันเนี้ยสำเร็จยากมากเพราะว่าการที่จะทำอะไรแล้วให้ได้ผลที่ดีจริงๆเนี่ยมันต้องมีผู้ที่อยู่เหนือเราเนี่ยเป็นคนช่วยเหลือสนับสนุนเพราะไม่งั้นติดปัญหาเราก็แก้ไม่ได้อะเพราะเราไม่เคย เราไม่มีประสบการณ์ไม่มีตำแหน่งใหญ่กว่าไม่มีไม่สามารถจัดการได้อะแต่เขาสามารถจัดการได้ดังนั้นเรากับผู้น้อยเนี่ยไม่มีทางจะไปได้ได้แน่ๆถ้าไม่มีภพสุภะจำไว้เลยว่าการทำธุรกิจการทำการค้าการทำ อะไรก็ช่าง ไม่ว่าจะงานทุกประเภทอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบงานประจำงานนั่งออฟฟิศงานราชการใดๆก็ตาม ถ้าคุณไม่มีผู้ช่วยเหลือ คุณไปยากมากเลยครับ คุณจะสำเร็จในหน้าที่การงานได้ยากมาก แล้วคุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปตำแหน่งสูงๆก็ยากมาก และรวมถึงประสบความสำเร็จก็ยากมาก เพราะภพสุภะมันเป็นภพแห่ง ทุกอย่างที่ผมพูดมาเลย ทั้งความสำเร็จ ทั้งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ทั้งการที่จะได้รับการนับหน้าถือตานะครับ หรือเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของผู้ใหญ่ มันก็คือจะต้องมาจากภพสุภะทั้งหมด ในเมื่อภพสุภะโดนเบียนหรือเสียไปในดวงชะตาเนี่ย ถ้าดาวอาทิตย์เนี่ยเสีย จะทำให้คนราศีธนูเนี่ยเป๋เลยครับ คือพูดง่ายว่าสำเร็จได้นะ แต่ยากมากๆ ต้องวิ่งเต้นเพียงลำพัง ก็คือพูดง่ายว่าเลื่อนขั้นก็ช้า แต่ไม่ได้ใช่เลื่อนไม่ได้ เลื่อนได้ แต่ช้า แล้วก็ไม่มีใครคุ้มกันเราด้วย หมายความว่าเมื่อมีเพศภัยใดๆก็ตาม จะไม่มีใครช่วยเราได้ ยกเว้นเราก็ต้องแบบต่อสู้ฟันฝ่าด้วยเพียงลำพังนะครับ มันจะคล้ายๆกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรในราศีกรกฎ หมายถึงต่อสู้เพียงลำพัง อันนี้คือแบบ หลั่งเลือดหลั่งเนื้อ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมัน คืออีโก้ มันเลยทำให้โดดเดี่ยวเพียงลำพัง ความหมายของอาทิตย์มหาจักรเป็นแบบนั้น แต่เราสู้เพียงลำพังก็ไม่ต่างกับ ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรเลยนะ อืม นะครับ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ก็ต้องพึงระมัดระวังตรงจุดนี้ แล้วต้องพยายามมีผู้ส่งเสริมสนับสนุน การที่เราจะประสบความสำเร็จในที่ไหนต้องหาผู้ช่วยเหลือก่อนอันดับแรก ผมเรียนธุรกิจมาเนี่ยนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยใช้ตอนที่ทำธุรกิจหรอก แต่ผมเรียนมาเขาบอกว่าในคือแต่ไปเรียนโหราศาสตร์เพิ่มเติมนะ แล้วมันไปเอี่ยวกับด้านธุรกิจ มีอาจารย์ท่านหนึ่งได้บอกไว้ว่า จำไว้ว่าการจะทำธุรกิจ การค้าใดๆ โดยเฉพาะการค้า คุณจะต้องมีผู้ช่วยเหลือ หรือเรียกว่าลูกค้าก่อน คุณต้องมองที่ลูกค้าเป็นหลัก อย่ามองที่ตัวเองเป็นหลัก เพราะผมก็เคยทำมาแล้ว มองที่ตัวเองเป็นหลัก แรกๆก็ขายได้ดีครับ แต่หลังๆมาก็จะเงียบ หรือไม่ก็ บางทีถ้ามันถูกกระแสก็ดี ผมมาทำถูกกระแสเลยดี แต่ว่า มัน มันก็อยู่ได้ไม่ยั่งยืนนะครับ เราต้องเอาลูกค้าไว้ก่อนว่า ลูกค้าอยากได้อะไร ขายสิ่งนั้น ไม่ใช่ขายตามเราอยากได้ แต่ขายตามลูกค้าอยากได้ ทุกอย่างที่ผมทำมาในชีวิตเนี่ย เป็นสิ่งที่ผมอยากทำทั้งนั้น คือเราเป็นคนชอบเอาแต่ใจนะครับ ก็เลยแบบเป็นคนที่ คือมันคิดไม่ออก มัน มัน แล้วเป็นคนขี้กลัวด้วย ดังนั้นก็เลยต้องทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยถนัด และตัวเองชอบก่อน ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเริ่มต้นมันได้อะ เข้าใจปะ นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ย การที่เราไม่เคยทำธุรกิจ เราต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน แต่ต้องดูด้วยว่ามันถูกจริตกับคนที่เราแบบกลุ่ม target หรือเปล่า หรือกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า ในทางธุรกิจก็จะสอนว่ากลุ่ม target เนี่ยสำคัญมาก ถ้าคุณไม่มี target เนี่ย คุณดำเนินธุรกิจนั้นได้ยากมากๆเลย หรือคุณอาจจะไปไม่รอดก็ได้ คือมันจะไปได้สักพักหนึ่งแล้วสุดท้ายก็จะไม่รอด เพราะว่ากลุ่ม target ของคุณได้หมดลงแล้ว หรือกลุ่มผู้บริโภคที่ เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราอะมันหมดลงแล้วหมดอายุเข้าใจไหมมันหมดอายุมันก็เลยหมดไปด้วยเราก็จะ drop ลงทันทีแล้วสุดท้ายเราก็ไปไม่รอดเจ๊งครับนั้นเนี่ยมองที่กลุ่ม target อันดับแรกแล้วก็พยายาม อ่า research ด้วยว่า กลุ่มเนี้ยมันคือยังไงแล้วเราต้องทำยังไงเราต้องจุดอ่าเสริมจุดไหนเพื่อให้จุดนั้นเป็นจุดแข็งการทำธุรกิจต้องมองจุดอ่อนจุดแข็งด้วยวิเคราะห์ SWOT เนี่ยพวกเนี้ยนะครับต้องวิเคราะห์ตรงเนี้ยให้ได้ให้ตีให้แตกแล้วเราถึงจะสามารถ ครองใจผู้บริโภคได้เหมือนกับใครเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยผมจะชอบยกตัวอย่างตอนผมเรียนมากที่สุดเพราะมันแต่ก่อนมันเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับจังหวัดของผมเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่มันมันเข้าใจง่ายดีเนาะเพราะเราคุ้นชินกับมันอยู่แล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันใน อี พี หน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ